ถ้าลูกค้าสั่งต้มยำทะเลหนึ่งถ้วยทำง่ายๆมาดูกัน เตรียมทุกอย่างไว้ในถ้วยเตรียมแบบนี้ใส่น้ำตาลทรายไปสองช้อนชา รสดีหนึ่งช้อนชา ผงชูรสหนึ่งช้อนชา น้ำปลาสองช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เตรียมทุกอย่างให้พร้อมแบบนี้นะคะ น้ำมะนาวคั้นสดไว้ใส่ตอนปิดไฟค่ะ ใส่พริกลงไปตามที่ลูกค้าสั่งได้เลย น้ำเปล่าสามร้อยมิลลิลิตร ตั้งให้เดือดใส่เครื่องทุกอย่างลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ใส่นมสดลงไป ใส่ทะเลที่ลูกค้าสั่งลงไปให้พร้อมเลยนะคะ แล้วใส่พริกเผาทีหลังพร้อมน้ำแบบนี้นะคะ ต้มยำของคุณจะมีรสชาติอร่อยและหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะ น้ำยำสำเร็จรูป น้ำจิ้มต่างๆ น้ำซอสต่างๆ น้ำผึ้งป่าที่ส่งมาจากเชียงราย แม่เลี้ยงกุ้งก็มีจำหน่ายเหมือนเดิมค่ะ